กล้องมันหมุนเองอะตามน้อง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออาทีมงานเช็คเสียงนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาค่อยพูดกัน เป็นไงบ้าง ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ one two three เนาะเสียงออกอยู่ โอเค สวัสดีค่ะ หมอโมนะคะ แพทย์หญิงเพียงไพลินวรดิถีนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำ SAFE Fertility Group สาขาอมรินทร์ แล้วก็สาขาศรีราชานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันเรื่องฝ่ายชายเป็นหมันแล้วทำยังไงต่อนะคะ ทีเนี้ยคำว่าเป็นหมันของเราเนี่ยหมอกำลังจะสื่อถึงอะไรนะคะ เป็นหมันของหมอเนี่ยก็คือการที่ เรามีเพศสัมพันธ์ เราหลั่งออกมา มีน้ำเชื้อออกมา มีน้ำออกมาได้ตามปกตินี่แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอเรามาตรวจดูอะ มีแต่น้ำอย่างเดียว ไม่มีเชื้ออสุจินะคะ ไม่มีตัวอสุจิวิ่งสักตัวเลย เป็นน้ำเพียวๆล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ตรวจ น้ำเชื้อดูก็ไม่รู้ บางทีก็คือไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหมันนะ ทีเนี้ยทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องนี้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหมันเนี่ยมันมีสาเหตุ แค่เรารักษาตามสาเหตุเราก็สามารถทำให้มีลูกได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นหมันมีลูกไม่ได้นะ เป็นหมัน รักษาได้ รักษาตามสาเหตุนะคะ ทีเนี้ย ก็ต้องมาพูดกันก่อนว่าเฮ้ยเวลา เรามาหาหมอเนี่ยแล้วตรวจแล้วว่าเฮ้ยน้ำเชื้อมีแต่น้ำไม่มีตัวอสุจิเลยเนี่ย แล้วหมอจะรักษายังไงหมอก็จะหาสาเหตุก่อนนะคะว่ามันเกิดจากอะไร ทีเนี้ยอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ อสุจิเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง ก็คือการที่ต้องประกอบไปด้วย3ตัวละครหลักก่อน อันที่1คือสมอง อันที่2คือ อัณฑะ อันที่3คือฮอร์โมนเพศชายหรือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ทีเนี้ยมันสร้างอสุจิมาได้ยังไง ต้องเริ่มต้นจากสมองก่อนที่แรก สมองเนี่ยต้องหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมอง มากระตุ้นให้อัณฑะทำงาน นะคะ อัณฑะเนี่ยก็จะทำงานโดยการผลิตอะไร ผลิตฮอร์โมนเพศชายนะคะ ทีนี้ตัวฮอร์โมนเพศชายนี่แหละที่จะกลับมากระตุ้นให้อัณฑะเองเนี่ยผลิตอสุจิออกมานะคะ มันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เวลาหมอหาสาเหตุจะหาสาเหตุยังไง จะเจาะดูฮอร์โมนที่ หลั่งออกจากต่อมใต้สมองว่าปกติหรือเปล่า นะคะ แล้วก็จะเจาะดูว่าฮอร์โมนเพศชายปกติหรือเปล่า ดู2อย่างนี้หลักๆก่อนนะคะ ทีนี้พอดู2อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น3แบบนะคะแบบที่1ก่อนเลยง่ายๆเลยนะคะก็คือตรวจออกมาแล้วปรากฏว่า ปกติทุกอย่าง ฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองมาสมองทำงานดีปกติทุกอย่าง แล้วก็ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนที่ผลิตจากอัณฑะก็ปกติทุกอย่างเอ้ยทำไมคนหลั่งออกมาไม่มีตัวอสุจิล่ะหลั่งออกมามีแต่น้ำล่ะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะมันอุดตันนั่นเองนะคะพอซักประวัติกลับไปอ่ะโดยส่วนใหญ่คน ผู้ป่วยจะ ให้ประวัติว่า เคยทำหมันมาอันนี้ง่ายๆเลยเพราะทำหมันก็คือการที่ตัดแล้วผูกท่อนอสุจิมันออกไม่ได้แต่มันผลิตอยู่ข้างในทุกวัน นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คืออาจจะเคยผ่าตัดบริเวณถุงอัณฑะมีเส้นเลือดขอดมีไส้เลื่อนมีถุงน้ำในถุงอัณฑะ เคยผ่าตัดมาหรือ เคยมีอุบัติเหตุบริเวณอัณฑะมานะคะบางทีพอผ่าตัดเรื่อยๆเข้ามันก็อาจจะทำให้เกิดไปกระทบกระเทือนเกิดทำผังผืดนะคะทำให้มันตีบมันตันออกไม่ได้นะคะขึ้นมานะคะทีนี้ถ้าเป็นกรณีเนี้ยจริงๆเรื่องท่อนำอสุจิอุดตันแล้วมันออกมาไม่ได้เนี่ยมันตันอยู่ข้างในแต่มันผลิตอยู่ข้างในเนี่ยรักษาง่ายมากนะคะ อันที่หนึ่งก็คือบางทีอาจจะไปผ่าตัดซ่อมก็ได้ ผ่าตัดซ่อมถ้าอยากให้มันหลั่งออกมาได้ตามธรรมชาติหลั่งออกมาแล้วคุณมีเพศสัมพันธ์ธรรมชาติเองเป็นวิธีการธรรมชาติเนี่ยคุณไม่ผ่าตัดซ่อมนะคะแต่ การผ่าตัดทุกอย่างมีผลภาวะแทรกซ้อนตามมาก็คือมันอาจจะกลับมาเป็นผังผืดอีกได้นะคะแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ธรรมชาติเนี่ยอัตราการตั้งครรภ์มันก็ไม่ได้สูงมากมันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงด้วยอายุเท่าไหร่นะคะทำให้ โอกาสที่กลับมามีบุตรเนี่ยก็ไม่ได้สูงมาก วิธีที่2เนี่ยที่หมอจะนำเสนอเนี่ยอันนี้ก็คือโอกาสมีลูกได้เนี่ยสูงมากกว่าคือให้หมอเนี่ยไปเอา ตัวอสุจิออกมาจากถุงอัณฑะโดยตรงมันตันเหรอออกไม่ได้เหรอก็ดูดออกมาจากมันโดยตรงเลยนะคะ อันนี้ก็ จะง่ายกว่าแต่ถ้าดูดออกมาแล้วใช้ยังไงเฮ้ยเอามาฉีดเข้าไปได้ไหม อันนี้ก็คือพอดูดออกมาปุ๊บต้องทำเด็กหลอดแก้วเลยผู้หญิงเนี่ยก็ต้องทำเด็กหลอดแก้วนะคะก็ต้องมากระตุ้นไข่เก็บไข่ออกมาแล้วก็ดูดเอาสเปิร์มเนี่ยออกมาในวันเดียวกันกับที่เก็บไข่แล้วก็ผสมปฏิสนธิ เด็กหลอดแก้วแล้วค่อยย้ายกลับเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นการทำเด็กหลอดแก้วร่วมกับการดูดอสุจิออกจากถุงอัณฑะนะคะ ทีนี้ มาพูดเล่าเรื่องการ ดูดอสุจิออกจากถุงอัณฑะก่อนนะคะพูดรวมๆไปเลยนะคะจริงๆเนี่ยตอนนี้วิธีการที่เอาอสุจิออกมาจากอัณฑะโดยตรงเนี่ยมีอยู่2แบบอันที่1ก็คือดูด อันที่2ก็คือเปิดแผลผ่าตัดเล็กๆบริเวณถุงอัณฑะแล้วเอาตัวเนื้อเยื่อบริเวณถุงอัณฑะนี้ออกมาเพื่อมาหาอสุจินะคะทำได้2แบบอันนึงมีแผลอันนึงคือเป็นแค่รอยรูเข็มเล็กๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเคยได้ยินอยู่ในวงการบุตรยากเนี่ยอาจจะได้ยินคร่าวๆว่ามันเรียกว่าพีซ่า PESA PESA อันนี้ก็คือการที่ดูดเอาอสุจิออกมาจากถุงอัณฑะ อันที่สองก็คือ TESE TESE อันนี้ก็คือการมีแผลผ่าตัดเล็กๆ แล้วก็เอาตัวเนื้อเยื่อออกมานะคะ อันนี้ ก็ สาเหตุแรกบอกไปแล้ว เจาะฮอร์โมนออกมาแล้วปกติทุกอย่าง ต่อมา เฮ้ย ถ้ามาเจาะออกมาแล้ว มันผิดปกติล่ะ มันผิดปกติได้อย่างใดอย่างหนึ่ง สมมุตินะ ผิดปกติที่ต่อมใต้สมอง เฮ้ย ฮอร์โมนที่หลั่งออกจากต่อมใต้สมองเนี่ยมา มันต่ำ มันต่ำมากเลย มันต่ำปุ๊บ เฮ้ย มันก็ไม่สามารถที่กระตุ้นให้อัณฑะทำงานได้นะคะ ไม่สามารถกระตุ้นให้อัณฑะทำงานได้ อัณฑะก็ไม่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย เฮ้ย มันก็ต่ำสองอย่างเลย นะคะ ต่ำสองอย่างเลย ทั้งฮอร์โมนเพศชายก็ต่ำ เทสโทสเตอโรนก็ต่ำ ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองก็ต่ำ อันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะมีสาเหตุมาว่า เฮ้ย สมองมันทำงานผิดปกติอะไรบางอย่าง ทำให้มันไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ จริงๆ อัณฑะมันยังไม่เสื่อม อัณฑะมันแค่ทำงานตามที่สมองมันสั่งมา สมองมันสั่งน้อย อัณฑะก็ไม่ค่อยผลิต ไม่ค่อยผลิตฮอร์โมนเพศชาย พอไม่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย อสุจิก็ไม่ค่อยสร้าง อย่างนั้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะรักษาโดยการที่ ให้ฮอร์โมนแบบฉีดกระตุ้นเข้าไป แล้วก็ให้ฮอร์โมนที่ทำงานแทนฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไป แล้วก็มาติดตามดูว่าฮอร์โมนเพศชายกลับมาปกติไหม พอฮอร์โมนเพศชายกลับมาปกติได้สักประมาณ 3-6 เดือนเนี่ย เราก็จะนัดคนไข้มาดูว่าเฮ้ยหลั่งออกมาได้เองไหม เพราะว่าน้ำเชื้อเนี่ยที่เชื้ออสุจิตัวอสุจิหลั่งออกมาได้เอง อันนี้แข็งแรงที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยฮอร์โมนเพศชายก็ปกติแล้วนะ แต่ว่ายังหลั่งออกมาไม่ได้เองหมอก็จะทำไอ้แม PESA TESE อย่างที่พูดเมื่อกี้นะคะลองเอามาดู อันนี้ก็จะทำต่อด้วยการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ อันนี้ก็คือรักษาไม่ได้โดยส่วนใหญ่รักษาง่ายนะคะแล้วก็เฮ้ยสาเหตุที่ทำให้ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองปกติมีอะไรบ้าง เป็นได้ตั้งแต่เป็นก้อนเนื้องอกในสมองเป็นความผิดปกติบางอย่างที่แบบเคยรับความกระทบกระเทือนทางสมองเงี้ยหัวชนอะไรมาหรือว่าเฮ้ยเกิดจากความเครียดอะไรเงี้ยได้นะคะหรือว่า เกิดจากการที่ไปรับฮอร์โมนเพศชายมานะคะไปรับฮอร์โมนเพศชายมาฉีดฮอร์โมนเพศชายเข้าไปโดยตรงเลยปุ๊บเฮ้ยสมองมันก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยเรามีฮอร์โมนเพศชายสูงอยู่แล้วนี่นามันทำงานน้อยๆได้มันก็ลด ฮอร์โมนที่หลั่งออกจากต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็ลดลงเลยเพราะมันเข้าใจว่าเรามีฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วพอมันลดลงปุ๊บเฮ้ยก็ไม่มีฮอร์โมนไปกระตุ้นให้อัณฑะทำงานอัณฑะก็ไม่ทำงานนะคะ อันนี้เราก็สามารถรักษาโดยการให้ฮอร์โมนได้อาจจะระยะเวลายาวนานหน่อย 3-6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพราะฉะนั้นการฉีดฮอร์โมนเพศชายโดยไม่มีความรู้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาทำให้เป็นหมันได้นะ ต่อมา อันที่3นะคะ อันนี้จะเป็นอันที่รักษายากที่สุด รักษายากที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบพันธุกรรมด้วยนะคะ มันอาจจะ แบบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แบบเป็นอย่างนี้เรามีพันธุกรรมอย่างนี้มาอยู่แล้ว มันรักษาแก้ยากนะคะ อันนี้ก็คือการที่ เราเจาะตรวจออกมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองเนี่ยสูงมาก ฮอร์โมนจากสมองเนี่ยสูงมากเลย แต่ฮอร์โมนเพศชายของเราต่ำมาก อันนี้คือเป็นอันที่รักษายากที่สุด เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการที่สื่อถึงว่าอัณฑะเรามันเสื่อมแล้ว นะคะ ไม่ว่าจะสมองเนี่ยจะทำงานมากขนาดไหน หลั่งฮอร์โมนมาเยอะมากขนาดไหน แต่ไม่สามารถให้กระตุ้นให้อัณฑะเนี่ยมันสร้างฮอร์โมนเพศชายได้เลย ฮอร์โมนเพศชายก็ยังหลั่งน้อยเท่าเดิม ทั้งที่ฮอร์โมนที่หลั่งออกจากสมองเนี่ยมันเยอะแล้ว แต่ว่าฮอร์โมนเพศชายก็ยังหลั่งน้อยออกเหมือนเดิม เพราะว่าอัณฑะเราเนี่ยมันไม่สามารถผลิตได้ มันได้แค่นี้จริงๆ มันเสื่อมไปแล้วนะคะ อะไรที่มันรักษาเกี่ยวกับความเสื่อมเนี่ย มันก็จะ ยากนะคะทีนี้มันเสื่อมได้จากอะไร เฮ้ย ทำไมถึงเสื่อมก่อนวัย ก็คล้ายๆกับผู้หญิงที่แบบอันรังไข่เสื่อมก่อนวัย มีไข่น้อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน คืออัณฑะมันเสื่อมก่อนวัย เพราะอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ามีการ อักเสบติดเชื้อ คางทูมตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วมันก็ฝ่ออัณฑะฝ่อไปตั้งแต่เด็กๆ หรือ เป็นจากพันธุกรรมนะคะ เป็นจากพันธุกรรมได้นะคะ ก็คือ อาจจะมีการที่โครโมโซมผิดปกตินะคะ มาเจาะตรวจเราจะเจาะตรวจเพิ่มเติม สมมติถ้าเจาะออกมาแล้วเนี่ย เรื่องฮอร์โมนมันผิดปกติแบบนี้ ก็จะเจาะตรวจโครโมโซมว่าผิดปกติต่อไปนะคะว่าถ้าผิดปกติที่โครโมโซมเนี่ย มันก็ อัณฑะมันก็เสื่อม อาจจะลองรักษาด้วยการให้ฮอร์โมนไปก่อน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพอรักษาเนี่ยก็อาจจะ ผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ สุดท้ายก็กลับมาผลิต กลับมาผลิตอสุจิไม่ได้เอง อัณฑะมันเสื่อมไปแล้วนะคะ เกิดขึ้นจากโครโมโซมปกติ หรือยีนที่อยู่บนโครโมโซม Y ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นมาเจาะฮอร์โมนคร่าวๆดูก่อน ดูฮอร์โมนที่หลั่งจากสมอง ดูฮอร์โมนที่หลั่งจากอัณฑะ ฮอร์โมนเพศชายนะคะ ดูก่อน หลังจากนั้นดูตามหน้างานว่าเฮ้ยต้องเจาะตรวจโครโมโซมเพิ่มเติมหรือเปล่า ต้องบอกว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องโครโมโซมพันธุกรรมเนี่ยมันจะรักษายากที่สุดนะคะ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอสรุปว่ายังไงก็ตาม ถ้าวางแผนจะมีลูกนะคะ หรือก่อนแต่งงานเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะร่างกายปกติทุกอย่าง สุขภาพปกติ มีการหลั่งได้ตามปกติ ลักษณะของเพศชายของเราแข็งตัวอะไรเนี่ยได้ตามปกติ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราหลั่งออกมาได้เนี่ย มันจะมีทั้งน้ำทั้งตัวอสุจิเสมอไปนะคะ ต้องมาตรวจดูก่อน พอตรวจดูก่อนปุ๊บ เฮ้ย ไม่มี มีแค่น้ำ ไม่มีตัวอสุจิเลย อย่าเพิ่งตกใจ หาสาเหตุดูก่อน บางอย่างมันรักษาได้ง่ายๆเลยนะคะ โอเค ก็ฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางคลินิก SAFE Fertility Group เนี่ยกำลังจัด โปรโมชั่นอยู่นะคะการเป็นแพ็กเกจการตรวจความพร้อมก่อนมีบุตรนะคะของคู่สมรสนะคะก็ตอนนี้ก็น่าจะเข้าไปดู ราคาโปรโมชั่นได้ตามหน้าเพจเลยนะคะก็ชายหญิงคู่สมรส2คนเลยเนี่ย 8,900 บาทนะคะตอนนี้เรากำลังทำโปรโมชั่นอยู่ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองดู inbox เข้ามาหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ก็ได้นะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ